เฮ้ย โหน่ารักเอาเรื่องน้องง่วง Lumin ครับโอ้โหคันนี้ครับ ป้ายแดงหอมหอมครับออกจากศูนย์มาก็มาแต่งที่ร้าน Anajak Racing เลยครับแล้วก็คันนี้ จัดเป็นล้อชุดเทพยางเทพนะครับผมอ่าแต่คันนี้ยังไม่ได้โหลดจัดทรงครับเพราะว่าสตัดปรับเกลียวอ่ะรอการทดลองอยู่ยังไม่มีสินค้ามาจำหน่ายครับอ่าแล้วก็มีอะไรบ้างไปเจาะเรื่องครับล้อครับเป็น ซี อี แปด งาน auto option ครับสเปคจะเป็นกว้าง เจ็ด นิ้วออฟเซ็ตสี่สิบนะครับแล้วก็รัดด้วยยางเทพอย่างโยโกฮาม่า เอ ดี ศูนย์แปด สายยางจะเป็น หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า สิบห้า ครับแล้วก็คันนี้ยังไม่ได้โหลดจัดทรงใดๆทั้งสิ้น fitment ที่ได้จะประมาณนี้ครับ ข้างหน้าครับสี่สอดฟิตฟิตครับดูหลังกัน อ่าหลังสี่สอดหลวมๆครับดู fitment ด้านหลังกันบ้างออฟสี่สิบนี่พอดีซุ้มสวยๆเลยครับ โอ้โหน้องง่วง Lumin คันแรกของ Anajak Racing ครับคันนี้ครับ อ่าแล้วก็คันนี้เห็นเพิ่มเติมว่าจะจัด เบรกแล้วก็โช้คจัดทรงด้วยนะครับอ่ะ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจแม็กยางช่วงล่าง ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะ พี พี วี เอส ยู วี หรือว่าวัยรุ่น อี วี ก็คิดถึงเราได้เช่นเคยนะครับ Anajak Racing จอหอโคราชยินดีให้บริการครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า ห้า แปด สอง สอง ศูนย์ครับคิดจะแต่งรถคิดถึง Anajak Racing สำหรับคลิปนี้ก่อนลากันไปก่อนสวัสดีครับ